เออมือแข็งในวันอังคารน่ะ
เจ้
เออวันอังคารปรับตัวมือตัว
เออ ครับผม
ครับ กรารนมัสการปู
อ้าวเจริญพรเจริญพร
ครับผมปูก็ดังๆยังน้อยเด้อปูเด้อ มันอยู่
เออเอา
มันอยู่ในกลางป่าดิ
อ่ะ
โอ้เฮ็ดเอาอยู่กลางป่าพุ่น
ครับผม
อืม
มาเอาวิวอยู่กลางป่าแล้วปู
โอ้
เออมันจังคือสายเหนือว่าติ
อ่ะ
ครับผมมันคอยคือสายเหนือ
โอ้ปูปูสายเหนือ
เออ
อ
เออื
ม เอาพี่น้องเนาะได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงน้ำเอากราบนมัสการเด้อปูเด้อ
อ้าวเจริญพร
เอาครับผมเนาะเป็นจังไดปูเป็นจังไดที่วัด มือนี่มือแข็งคักแท้
เออมือแข็งในวันอังคารน่ะ
เจ้
เออวันอังคารปรับตัวมือตัว
เออ
<laughs> มันปรับเจ้ามือตัวมือนี่
มือปราบเจ้ามือ
<laughs>
โอ้โธ่ ปาดโทษปาดโทษ เจ้ามือมีหนาว
นี่หนาวแล้ววันนี้
โอ้โธ่ มือนี่มือแข็งพี่น้องเออมือแห้งมือปังมือล่มเจ้ามือว่าสั่นพี่น้อง เออ เอาเดี๋ยวยินแต่ซื้อเสียงเรียงน้ำพี่น้องเนาะปูสายเหนือเนาะ
แม่น
ปูเป็นจังไดแนวทางของปู
เออ แต่ว่ามันคักอยู่นั่นแหละ
โอ้
ไอ้แต่เลขไอ้อันนั้นมัน ศูนย์ห้าแปดนี่นั่น
อันไหนปู
ยังไงเลขเดินเนี่ยนะ
โอ้เลขเลขลักบ่ปูศูนย์ห้าแปดนะ
ทั้งตัวไปตัวน่ะ
ของปู
เลขเดินมันน่ะศูนย์ห้าแปดเด้อ
ของปูจะเป็นเลขคำนวณบ่ครับ
บ่เป็นเลขวัน
เหรอ
เป็นเลขวันเป็นเลขวัน
โอ้เป็นเลขประจำวัน
แอน
โอ้
เลขน่ะมันเดินน่ะศูนย์ห้าแปด
ศูนย์
ศูนย์ห้าแปด
อ่า
ห้าแปด
เออตอนนั้นเลขเดินน่ะสามตัวไปตัวน่ะ
ครับ
บัดนี้มันจับคู่กันมันได้สามห้าสามแปด
โอ
โอ้
้
ฉะนั้น
อืม
สาม
ไหนฉะนั้นเด้อ
ห้า
สามห้าสามแปด
สามแปด
อ่าสามห้าสามแปด
อืมสามเก้าตัวหนึ่งนะ
อ่า
เก้า
สามห้าสามแปดสามเก้า
โอ้ อืม
ที่สำนันเลย
อืม
เด็กรักเด็กเดินของพ่อ
อืม
ของปู่
อืม
มันแข็งแน่มันนี่
อะ
นี่
อัน
มันนี่มันอังคารเนาะ
เออเป็น
วันอังคารพอดีละ สามห้า
มือนี่เป็นวันอังคารมือแข็งพอดีเห็นบ่ปู
อ่ะ
นั่น มือปราบเขาละ
โอ้
ปราบ
<laughs>
อืม อืม
อืม
ว่าไหนไปส่งสองเนาะมันออกสองสามมัน
วัน
โอ
ว้า
เออ้ วันปราบเซียนตัวมือนี่
อืม
อืม
แก้ตัวไม่มันนี่แหละ
เออ ปูได้ไปนั่งเอาเลขบ่ปู
เขาก็ถือ นั่งได้มือขึ้นนี่สี่ศูนย์หนึ่งว่ะ
นั่งได้เมื่อคืนเนี่ย
แมน
โอ้อันนี้เป็นเลขนั่งบ่ปูนสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ย
แมนแมนแมน
โอ้อัน ปูไปนั่งเอาอยู่วังไหนปู
เห็นมันอยู่พระประธานไงนะ
โอ
โอ
นะ
้
้ นั่งเอายุดหนาพระประธานเลย
อยู่นี่นี่พระประธานไง
อืม
อืม
พระประธานไงมีใหม่แต่เคียนแล้วก็มีพระประธานไงนี่สามองค์
อืม
โอ้ อืม แต่ว่า
นี่
งวดที่ผ่านมานี่เขาตะเลขลักบ่ปู
แม่น
อืม
เขาจะหลีกแล้ว
เออสามตัวมาตัว
อ่ะ
อืม เขาเลขลักเลย
อื
อืม
เขาเรียกลักกัน
ม
อืม
อันที่ตีเลข อันความพันนี่มันสี่ศูนย์ หนึ่งแม่นว่ะ
ครับ
สี่ศูนย์หนึ่งเลขกัน
อืม
นั่ง
เลข
ตีตีศูนย์นี่เป็นสามตีสี่นี่เป็นแปด
อืม
ตีหนึ่งนี่เป็น สอง
อืม
ครับกันบ่ตีเอาเนี่ยนั่นบ่ได้ดิ เพราะว่าให้มันใกล้เคียงกับไอ้เลขหลักนะ
อ่ะ
อืม
อืมให้มันใกล้เคียงกับเลขหลักเพราะว่าเราเอาตรงเลยก็บ่ได้นะ
อืม
ตรงเลยก็บ่ได้แล้ว
อืม
ตีให้มันใกล้เคียงกับเลขหลัก
อืม
อ่ะ
อืม มันมันมาแบบนั้นบ่ปู
แต่ว่าให้ไปสาม ห้าสามแปดสามเก้าเนาะ
ครับ
นั่นแหละ นะคือ เอาเอา เดี๋ยวอบตมันมาเองเนี่ย
อืม
อืม
อันไหนปู
อ่ะมีธุระมีธุระ
เอา
โอ้บ้า
เออเอาเอา
ครับผมอืม เออ มั่นใจบันไดปูงวดนี่ปู
ว่า ถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ยนต์แล้ว
อืม
สามห้าสามแปดสามเก้านี่
โอ้ อัน ปูตัวเน้นๆคือตัวไหนปู
สามหา
ตามหาตัวเน้นๆอืม
นะ เป็นสามหาเด้อวันนี้
ครับ ตัวเดียวเลยปอปู
ตัวเดียวกันนี่สามมันละขั้นตัวเดียวก็ได้ที่เด็ดกับเน้นสาม
เน้นสาม
อื
เนี่ย
ม
รูดสามเน้นสาม
สามมาแห้งแซงโค้ง
โอ้ แน่นแน่นแก่นแก่นตั้งตัวเล็กก็แท้ก็ปู
สามห้าสามห้า
โอ้สามหา
อ่า
อ่ะ
เล่นตัวเดียวกับสามเลยแหละ
โอ้ค่ายอ่าสายวิ่งเนาะปูเนาะ
สายวิ่งคือสาม
โอ้ เลขตัวนี้นี่ คือปราบเจ้ามืออย่างเดียวมันว่าปู
แม่น
ปะโท เอา
ปราบอย่างเดียวแหละ ทั้งวิ่งทั้ง
อ่ะ
ตัวทั้งติงนั่นแหละ
<laughs>
เอา
เอาพี่น้องเอ้ย
เอาทั้งสองอย่าง
สุดปราบเจ้ามือ
ลองดู วันนี้ วันนี้ว่ามันเจ๋งอยู่แล้ว
เออ
บางหันมาไหนสองสองเนาะโอ้ยเสียดายมันไปออกสองสาม
โอ้ อ่ะ ปู
เขาก็ถืออยู่ดอกว่า
อ่ะ ย่ำเลขนั่งดูปูเลขนั่งดูปูนั่งไปนั่งเอาตัวไหน
นางสี่ศูนย์หนึ่ง
โอ้สามตัว
สามตัวสี่ศูนย์หนึ่งแต่ว่าเขาจะไปซื้อตรง
เลขนั่งสมาธิสี่ศูนย์หนึ่ง
เออ
สี่สี่น่ะเป็นสามสี่ศูนย์น่ะเป็น
อืม
โอ
เออสี่สี่น่ะเป็นแปดสนุก
้
อืม
เออ
สี่สี่น่ะเป็นแปดสี่ศูนย์น่ะเป็นสาม
ครับอืม
วันนี้ยังหนึ่ง
อืม
อืม
หนึ่งเอาเป็นหลักก็ได้
อ
อ๋อื
ม
ครับผม คือคือสามตัวนี่อ่าบ่ต้องตัดมันบ่ปูสี่ศูนย์หนึ่งนี่
แม่น
เออตรงตรงไปเลย
อื ม
อืม
ตรงตรงหลุดวะ
ครับ
มันมีนั่นน่ะเนาะ
อ่ะ
เออ
แต่ว่า แต่ว่าจะไปแห้งหลายตัวนี้มันเด่นนั่นสามหานี่นะ
นะ
โอ
โอ้
้
เน้นสามหา
เออเด่นสามหานี่นะ
โอ้ อ่า
ตัวเน้นคือสามหา
อื
อืม
ม
สามหาตัวเดียวก็เล่นสามนี่ละ
ครับอืมอืม
อืม
ตัวเดียวคือเลขวิ่งคือ สามตัวเดียว อันบ่ปู
เอา
อืม
นั่นละคอยที่ได้
ครับผม
หาเป็นเออ
ครับผม
เจริญก่อนมีความสุขความเจริญโชคมันมัน
ครับผมสาธุ
ครับผม
โอ้
ครับผม
เราเออ
ครับผม
เหนียวก็
อืม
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 พอได้ พอดีเลย
เขียนเลยครับ
ว่ามีหมองหอยหมองแขนเลยบาดนี้
<laughs>
ใช่ละคือหมองหอยหมองแขนเฮา
อืม
อืม
เออ
นี่แล้วบ่
อืมเอาพี่น้องเนาะเอาตามนั้นได้อพี่น้องเด้อแน่นแน่นแจนแจนสามหาว่าสัตว์พี่น้องโตปับตัวมือ
ปูเพิ่นกับ ปูเพิ่นกับเฝ้า
น่ะผู้เพิ่นไปธุระพอดีพี่น้องเนาะไปนั่นเนาะ
อืม
โอ้เพิ่นเลยฝากมาบอกพี่น้องมือนี้มือเช็ดมือขวางว่าซั่นเด้อ
เออ
มือถล่ม จบมือ ปล่อยมือนี่ดีที่สุดเพิ่นว่า อ่า โอ้เอา พี่น้องพิจารณาเอา
ครับ
คนไปนั่งพร้อมแมันบ่
อืมไปนั่งเอาพร้อม
อืม
แต่ละงวดเพิ่นก็สินั่งประกอบใจกับเลขเพิ่น
จะมาเข้ากันบ่
เออแม่น
โอ้
เอาครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อืมสำหรับแนวทางของปู่สายเหนือครับ
ผู้สายเหนือ
อืมปู่สายเหนืองวดก้อนนี่ ที่มันออกขาหนึ่งกัน
เอ้
ตรงๆ
โอ
เอ้องวดที่ งวดที่ผ่านมาไว้ว่าหัน
อ่ะ
ผิดแต้มคือเขา
โอ
โอ้้ครับผมอืม
แต่ว่าก็ เผาขนเลย
เผาขนเลย
อ่า
อืม อ่าผู้ใดติดตามไปเด้อครับเด้อ
อืม
เอฟ ซี ครับผมพอดีจังหวะปูโทมาพอดี นะครับนะอืม
ผม
อ่าโศกหมานลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
เฮงๆปังๆทุกท่านปูเน้นย้ำสามห้าตัวเดียว ถ้า จัดหนักเลยพี่น้อง
ครับ